ตำรวจสู้ไปสู้
บัมเลยบัมเลยเคลียร์ดิเคลียร์ทางให้รถใหญ่ดิเคลียร์ทางดิ
ใส่หมดเลยไม่ต้องไปบังรถใหญ่
เลย
บัมไม่หมดเลยมึงบัมไม่หมดเลยมึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์พื้นที่เลยมึงเคลียร์พื้นที่ไปเลย พี่เลือกคนมายืน
จะเป็น รูเล็กๆครับพี่เดี๋ยวผมเข้าไปอุ้มก็ได้ครับพี่
เลือกคนมายืนให้หน่อยพี่
ได้ครับ
ตำรวจมายืนเรียงแถวนะ
ลงตัวให้หน่อยครับลงตัวหน่อยครับ
ขบวนจ้าแถว
แถวต้อง
ตำรวจทุกคนครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับพี่
ในห้องผมประกาศไปแล้วใช่ไหมได้อ่านกันหรือเปล่า
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้วเนาะ
คนอื่นอ่านยังไม่รู้เลย
เราตีให้ตายอย่างเดียวนะครับไม่มีการจับไม่มีการล็อกกุญแจมือนะครับใช้อาวุธส่วนตัวได้นะครับใส่อาวุธส่วนตัวได้แต่ห้ามบัฟเพื่อนตายนะไม่ถ้าเห็นเพื่อนตายให้ชุบเพื่อนอย่างให้ชุบเพื่อนด้วยนะอย่าปล่อยเพื่อนนอนนาน ล็อกก่อนเพื่อนนอนนานมากเล่นกันก็ขอแค่อย่างเดียวไม่บัฟสวนอย่ามีอารมณ์
แล้วไม่มีคนชุบทรมานที่ไหน
ง่ายเลยดิ
ก็ขอให้นี่ครับ
สมมติเขาตาย
มาครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับห้ามมีบัฟหรือแบบคำหยาบออกจากปากตำรวจนะครับ
เตอร์ก็ไปตะกูว่าตายตาย
นอกจากผมถ้ามันด่าผมกูด่าสวนแค่นั้น
เอาลองลำเอียงก็ไม่เอาเว้ย
ลองเล่น
หลังตรง
ไม่มีประโยชน์ลงไปนะ
ไปเซ็ตรถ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 
พี่โป้เขาบอกว่าตายพูดไม่ได้
รถของกลางอยู่ไหนรถของกลาง
ไป
เฮ้ยยังเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วพี่35แล้ว35แล้ว
ไปตลอด CUPID สู้สู้
บัมเลยบัมเลยเคลียร์ดิเคลียร์ทางให้รถใหญ่ดิเคลียร์ทางดิ
ของไทยหมดเลยไม่ต้องไปบังรถใหญ่
เลย
บัมไม่หมดเลยมึงบัมไม่หมดเลยมึงเคลียร์เลยมึงเคลียร์พื้นที่เลยมึงเคลียร์พื้นที่ไปเลย
ไม่เดี๋ยวเราไม่รู้อะไร
มึงเคลียร์พื้นที่เลย
จะเป็นระบาดความ
ลื้อไว้ลื้อไว้สวยสวยตลาดสวยไปลื้อไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเขียวปิ๊งเขียวปิ๊ง
รถโดนนะรถโดนนะ
โอ้ยพี่น็อตพี่
รถพังรถใกล้พังแล้วนะรถใกล้พังแล้ว
เราจะพังทุกคน
ใช่ขึ้นเขา
ชุบด้วยนะ
ขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาหน่อยเขาก็หันเพชรปืนหน่อย
ขึ้นเขาชุบด้วยนะเขานี้ชุบด้วยนะ
ฟังนะฟังนะให้คาร์เตอร์ซ่อมแล้วเรายิงคาร์เตอร์ไว้ยิงคาร์เตอร์ให้ซ่อมรถนะ
ได้
ลงนัวลงนัวลงนัว
ไกลลูกซองขอระยะไกลลูกซองหนึ่งคนเรายิงคาร์เตอร์เรายิงคาร์เตอร์
ลงนัวเลยลง เลย ตลอดลงนัวเลย
เปิดไปลบให้รถของกลางไปหน่อยไปลบ
ที่รถของกลางตลอขับปะเนี่ย
จะตลอขับแต่
ไม่ใช่ตลอไม่ใช่
ไม่ได้อะ
เวท่าบังปืนยิง
ไม่ได้อยู่หลายรอบแล้วไม่หมดเลย
มันต้องบัมให้พัง บัมให้พัง กระจกมันไม่แตก
มันตกแล้วคนขับตกแล้ว
เฮ้ยสวยฟ้า
ควัน
ตกอ่ะ
ดูเพื่อนหน่อยนะเพื่อนตำรวจตายเยอะ
คนขับไม่ตกคนขับไม่ตก
หลังรถไฟมาช่วยหน่อยดิ
ไม่ตก
ไม่ล่วงพี่
ใครได้รถเราอะ
ไม่แก๊งอื่นแก๊งได้แก๊งได้
ได้มีสองแก๊งอยู่ในนั้นน่ะไม่ยอม
ไฟยิงกดไฟยิงกดไฟ
โอ้ขึ้นมารับพี่หมดเลย
เฮียตลอดตี
ตำรวจไปที่รถตำรวจขึ้นรถไปที่รถไปที่รถของกลางตำรวจ
อยู่ไหนรถอยู่ไหน
เซเลนได้รถเซเลนได้รถ จะถึงอุโมงค์เมืองบนแล้วครับ ฝั่งขึ้นเมืองบน
มอง เข้าอุโมงค์นะเข้าอุโมงค์นะโดนยิงโดนยิงโดนยิง
ลงรถนะลงรถแล้วนะ
ได้รถขับไปเลยขับไปเลยได้รถขับไปเลย
ไปเลยตำรวจไปเลย
ไปตำรวจ ฮัลโหลเรามีรถเปล่ารถ
ชนอยู่
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ตำรวจไทยอ่ะ
ก่อนถือเพื่อนขึ้นมาก่อนตำรวจ
กดล็อกรถดิ
ก่อนถือเพื่อนขึ้นมายิงให้หยุด
ชิบหายแล้วรถตกล่อง
เอ้าชิบหาย
รถตกล่อง
หายพี่ผมขับลำได้ละ
ถอยเลยถอยไปเลย
ไปได้นะไปได้นะถ้าติดบอกเดี๋ยวชนให้
ครับถอยเลย มันไม่น่าจะขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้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 
แปดไล่ชน แปด
ถอยไปถอยไป
เดี๋ยว
คนที่เล่นลูกซองยืนที่สูงๆอ่ะ
เหลืองรถเหลือง
แล้วอยู่ไหนวะ
ชิบหายแล้วพี่ผมกดเกาะผิด
มือมาจาก
อยู่ตรงไหนตรงไหนตอนนี้อยู่ตรงไหน
ผมซ่อมไม่ได้
ตำรวจวอหน่อย
เลยจอดซ่อมเลยจอดซ่อมเลย
ได้มากันแล้วนะเขามากันแล้วนะเขามากันแล้วนะแต่ซ่อมก่อนรีบซ่อมก่อน
ซ่อมเลยมีพังคันนึงมีพังคันนึง
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
รีบไปรีบไปรีบไป
ที่วิ่งออกไปแล้วที่วิ่งออกไปแล้วที่วิ่งออกไปแล้ว
ที่วิ่งออกไปแล้วที่วิ่งออกไปแล้ว
แลมโบยโอ้โห
เล่นไปเล่น
แลมโบยโอ้โห
เล่นไปเล่น
ต้องทำไม
ไปเล่นไปชิวชิวชิวอยู่ชิวอยู่
ผมจะขึ้นรถ
ซ่อมเสร็จบอกนะซ่อมเสร็จบอกนะซ่อมเสร็จบอกนะ
ซ่อมเสร็จยังซ่อมเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เราสั่งตามมาเราสั่งตามมาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยแล้วในอุโมงค์กำลังตามมานะรีบ
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยเอาทีวีก่อนดิ
ทำอะไรรีบทำ
เฮ้ยมึงเห็นเป้าสูตรเทาอ่ะแก๊งสูตรเทาจะลงไปเอารถได้เป้าลงเอาลูกซองยิง
ได้แล้ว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 
เลยไปเลยไปเลย
ไปต่อไปต่อ
เลยเราเลยตำรวจตายเยอะนะตำรวจตายเยอะ
รถน้อยรถน้อยชิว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 ขับไปต่อ
รถซ่อมเสร็จ
แล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
คนนี้แลมบงแลมโบอ่ะ
ผมชนให้ก็ได้รถตำรวจมันเตี้ย
พี่
โบเอาโบเลยเอาโบเลย
รถพัง
เยอะเพื่อนเราลงภูเขาเยอะ
ซ่อมอยู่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 
ซ่อมแล้วใช่ไหม
ซ่อมไปเลยซ่อมไปเลยเพื่อนเราลงภูเขาเยอะ
เฮ้ยซ่อมแล้วขึ้นรถ
ปั๊มเพกระตันกูเล่นใหม่
เลยขึ้นรถไปเลย
เพกระตันกูเล่นใหม่วนมาหน่อยดิเมื่อกี้ตกรถตายวะ
อย่าบัมเพกระซัดเด้อ อย่าบัมเพ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตำรวจซ่อมเสร็จแล้ว
รถอ่ะ
ไปพี่เราไปต่อนะ
พี่เราลอกใหม่มาแล้วพี่เราลอกใหม่มาแล้ว
แล้ว
ไม่เหมือนเว้ย
คือบอลหน้าใครอ่ะ
มึงมาคนเดียวดิเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ได้รถได้รถ
มันเตะมันเตะมันเตะ
ไปมาว่ะ
ขึ้นต่อตำรวจขึ้นต่อ
เลยขึ้นเลยตำรวจขึ้นเลยตำรวจ
เดี๋ยวเรายิงให้เดี๋ยวเรายิงคนนะ ยิงไว้
ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว
สวยสวยสวยไปเลยไปเลย
เรายิงคนขึ้นรถให้นะเดี๋ยวมันจะเตะเดี๋ยวยิงให้ สวย
ขึ้นไปแล้วนะ
รถอยู่บนถนนแล้วนะ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
รถอยู่บนถนน
รถเลยเอาไปพารถเลย
เล่นทะเลเล่นทะเลมาหน่อย ดีอยู่ไหนนะ
ปั๊มนึงปั๊มนึงเพื่อนตายข้างหลัง
รถตอนเราตกน้ำแล้ว3 คันเลย
สีฟ้าดักปั๊มน้ำมันเต็มเลยนะข้างหน้าสีฟ้าดักเต็มเลยปั๊มนะ
จะระเบิดไหมพี่ เรียบร้อย
ระเบิดเลยรัว
ใครคานชนอีก
ไอ้ดิฉันจับโอ้ลงเชือดไก่เยอะมาก
กระจายวงให้ลงเชือดไก่
ลงเชือดไก่เยอะมาก
ลือให้ลือให้ลือให้แล้ว
รถพัง
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
รถพังนะรถพัง
ลงเชือดไก่โคตรเยอะเลยนะ
ชุดยิงเพื่อนนะ
เพื่อนดูดีๆนะเกาะมันคล้ายๆกันนะ
เฮ้ยซ่อมเสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้วตำรวจขึ้นรถเฮ้ยเฮ้ยรถมีคนอะไรอ่ะ
ดีๆหนักมีดดี
ดีใช้มาต่อยเลยเนาะ
ไหนฮะ
ยิงตีไปก่อนตีไปก่อน
ตำรวจปล่อยเขาเล่นก่อน
ไปปล่อยเขาไปปล่อยเขาเล่นไป
รถออกแล้ว
เอารถเอาเลย
รถออกแล้ว
คนเอารถไปนะคนเอารถไป
เออตามเอารถนี้รถหลุดไปแล้วโอ้
เออช่วยอยู่
สวยน้องสวย
ปล่อยเลย
ตำรวจ
ติดแล้วพี่รถติดรถติดตามติดแล้ว
โอเคโอเคไปไป
ไปเลยไปเลยไป
เดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไป
เดียว
ไป
เข้าไปเข้าไป
จบจบ
สวยสวยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
มา
ตำรวจช่วยกันชนเข้าไปตำรวจช่วยกันชนเข้าไป
ตำรวจเข้ามาตำรวจเข้ามาตำรวจเข้ามาสวยจบแล้ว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 
สวยแค่นั้นแหละ
เราวินแล้วนะจบแล้วจบจบจบให้ประกาศจบ
ประกาศจบ
อันนี้คือของเราใช่ไหม
ไม่สรุปลงมาสรุปลงมาเป็นเซนเซ
เฮ้ยตำรวจสุดยอดว่ะนี่
รู้เปล่าทำไมถึงรอดเพราะว่าไอ้พวกนั้นแม่งตีกันอยู่ไม่ยอมเว้ยแม่งบัฟกันไม่หยุดเลย
มันตีกัน
แทบแตกอะพี่ผมอยู่กลางวงนี่มันบัฟกันอ่ะเฮียแม่งแหกปาก
ตำรวจเฝ้ารถของกลางไว้เฝ้ารถของกลางไว้
จะแตก